เจริญเจริญ
สวัสดีค่ะ
สนใจเรื่องอะไร เรื่องอะไรล่ะ อาพูดมาเลยมีอะไรไม่รู้อะไรมา
การแปรรูปอาหารคาวมาเป็นหวาน
อ้าว
จะต้องผ่านวิธีการที่หลากหลาย
ระดมคิดผ่านผู้คนตั้งมากมาย กว่าจะกลายเป็นแซนด์วิชคิดคำหนึ่งปลากุเลาของขึ้นชื่ออันลือเรื่อง อยู่ที่เมืองตากใบใจนึกถึง สารอาหารอยู่ครบจบรำพึง กลายเป็นหนึ่งในอาหารควรค่าลอง พวกเรามาจากบริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนบ้านหัวคลอง วันนี้โรงเรียนบ้านหัวคลองของเรามานำเสนอผลิตภัณฑ์ สาม อย่างด้วยกันค่ะ มีปลากุเลา น้ำพริกปลากุเลา และแซนด์วิชไส้ปลากุเลาค่ะ
ปลากุเลานี่อะไรลูก ปลากุเลาเค็ม
น้ำพริกปลากุเลาค่ะ
นี่แซนด์วิชน้ำพริกปลากุเลาด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ เราจะเอาปลากุเลามาแปรรูปเป็น ไส้ปลาน้ำพริกปลากุเลาคั่วกลิ้งปลากุเลาหยองปลากุเลา แล้วก็มาแปรรูปอีกทีเป็นแซนด์วิชไส้ปลากุเลาค่ะ
เออสุดยอดกินข้าวดีกว่า กินข้าวแล้ว
ท่านนายกค่ะ
เออ
เก่งของโรงเรียนอร่อย
น่ารัก
ให้ท่านทานได้เลยใช่ไหมครับอ่าขอท่านทานได้เลยถ้ายังไม่ได้ทานข้าวครับ
ใช่ค่ะ
พอดีเลย ปลากุเลาอ่ะนะ แล้วคุณทำขายที่ไหนเปล่าเนี่ย
เอ่อ ขายออนไลน์ค่ะ แล้วก็สหกรณ์โรงเรียน แล้วก็ ตั้งในสินค้าสิน ร้านค้าชุมชนค่ะ
ขายได้ขายได้ดีไหม
ขายดี
รับรับเรื่องมาก่อนเพราะว่า เดี๋ยวนายกรับปากเดี๋ยวมันเป็นการเรื่องการเรื่องเรื่องขึ้นมานายกรับเรื่องมานะก็รับว่าจะดูแลให้นะนะแต่ผู้ว่ามาทำมาเนาะ ครับเพราะช่วงนี้มันมีปัญหาเยอะ แต่เข้าใจ นายกเข้าใจ
ขอเซลฟี่
ขออนุญาตประชุม
ขอเซลฟี่ได้ไหมคะ
ได้
ได้ไหมคะ
ได้ได้
ออกมาออกมา